สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมผลงานที่เราได้เลี่ยมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก่อน นี้เป็นงานเลนนะครับที่เราได้เคยเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อันนี้เลี่ยมเสร็จแล้วนะครับ สมเด็จ ดำแซมส้มนะครับ นี่ครับเพื่อนๆออกสไตล์ร้อนแรงเลยครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่ครับเวลาเข้าไฟนะครับก็จะมีแสงออร่าลักษณะนี้นะครับมีเสน่ห์เข้มขลัง ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไว้เป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆนะครับอยากจะเลี่ยมนะครับ งาน งานเลนดำแซมส้มนะครับ นะครับส่วนวิธีทำเพื่อนๆเข้าไป ศึกษาดูในคลิปก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับ นี่ครับออกแนวเข้มขลังเลยครับเป็นงานเรียบๆนะครับ พระที่ทรงใหญ่ลักษณะนี้เราควรใช้ รูปแบบการทำเลี่ยมแบบเรียบๆนะครับ ก็จะดู มีเสน่ห์ไม่เทอะทะนะครับเพื่อนๆนี้เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อพัดดำแซมส้มเหมือนกันนะครับ เราควรแทงกระหนกนะครับแทงกระหนกช่วงล่างอย่างน้อยสักประมาณ กลีบ สี่ห้ากลีบลักษณะนี้นะครับ นะครับ กลีบบัวก็แล้วแต่ความชอบของช่างแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมชอบกลีบลักษณะ ไม่ใหญ่มากนะครับเอาเล็กๆลักษณะนี้นะครับดูผิวสวยใหญ่เอ่อสวยไม่เทอะทะนะครับ ส่วนหัวบัวแล้วก็นะครับ จัดให้เกิดความผิวแหลมๆขึ้นนะครับลักษณะนี้สักนิดหนึ่งนะครับ นะครับเพื่อนๆนำไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับงานเลน เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับของพระเครื่องของเรานะครับ เป็นงานที่สวยงามแล้วก็ทนนะครับเพื่อน มันไม่ใช่กระจกบางนะครับมัน อย่างเลี่ยมปกติก็โอกาสแตกสูงนะครับ งานเลนก็จะใช้กันยาวๆเลยครับ นี่ครับหลวงพ่อพัดกำลังมาแรงนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับดำแซมส้มนะครับ นี่ เลี่ยมลักษณะนี้สี่ร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นสีปกตินะครับไม่มีออปชั่นแซมก็จะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นเสมาปิดห่วงนะครับ นี่ครับ ดูหัวบัวนะครับ ก็จะมีไฮไลท์นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์หัวบัว ก็จะออกเป็นส้มดำสวยนะครับ นี่ครับ ร้อนแรงมากนะครับ ส่องมิติด้านข้างยิ่งสวยนะครับเพื่อนๆ พอเราขัดแกนข้างในให้ใสนะครับ แล้วก็พอมีการตกแสงขึ้นมาก็จะสวยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมจุดข้างในนะครับ ต้องขัดให้ใสเหมือนเราขัดพระแกนใสนั่นแหละครับ จุดเล็กๆน้อยๆเราเก็บหมดครับเพื่อนๆ เพื่อผลงานออกมาที่ดีนะครับ นี่ครับ นี้หัวบัวออกแนวนะครับ แสบสันเลยครับ เหมือนเปลวเทียนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ เหมือนแสงประทีปสวยงามมากเลยครับ โดนแสงไฟนี้ เข้มขลังออร่าเลยอะครับเพื่อน เนี่ยครับมนต์เสน่ห์ของงานดำแซมส้มนะครับ นี่ นี่ครับปิดห่วงนะครับ ข้างล่างเราก็แทงกระหนกลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้างบนเราก็เข้าทรงนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านบนนี้เข้าทรงพอจะพอดีสวยนะครับ กระหนกก็ใส่แค่ช่วงด้านล่างก็พอนะครับ นี่ครับ หัวบัวอย่างกับเปลวเทียนเลยครับ เหมือนแสงเทียนแสงประทีปนำทางนะครับเพื่อนเอ้ย เอาไปฝึกนะครับ พอได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ฝึกกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ลูกค้าที่แจ้งวัฒนะนะครับ ลูกค้ารอนานแล้วครับ อัปเดตนะครับคิวตอนนี้อยู่ถึงสี่มกรานะครับ มกราแต่ว่า ก็จะยังยังปิดรับก่อนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดมาลักษณะนี้ ครับ ส่วนเพื่อนๆไปรษณีย์ก็สามารถส่งมาได้เพราะว่าสามารถทำ ที่บ้านได้นะครับ แต่ส่วน หน้าร้านจะจะยังนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนๆนำไปนะครับ ไปฝึกทำตามนะครับ เราต้องทำบ่อยๆนะครับ เราถึงจะเก่งนะครับเพื่อนๆ ตัวผมก็ต้องฝึกและพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อนๆมาดู วิธีการเลี่ยมเข้าตลับกันนะครับ สวัสดีครับ